ใครที่มีปัญหาเรื่องปลายประสาทอักเสบนะครับ มีอาการปวดตึงคอบ่าไหล่เจ็บจี๊ดๆตามเนื้อตามตัวนะ แถมยังมีอาการลมในท้องเยอะ อาหารไม่ค่อยย่อย ตึงเครียดสูง เป็นตะคริวง่าย และบางทีนะ นอนไม่หลับอีก วิตกกังวลอีก อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมรบกวนทุกคนนะที่อยากจะเข้าใจร่างกายตัวเองและอยากจะหายนะครับ สละเวลาดูคลิปนี้ให้จบนะครับ บอกก่อนว่าคลิปนี้ยาวนะ ถ้าอยากหายก็ตั้งใจดูเอาแล้วกันครับ ถ้าใครดูจบแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าดูจบแล้วได้อะไรกันบ้าง
ปลายประสาทอักเสบ ตึงๆ ชาขา เจ็บจี๊ดๆ มีลมในท้องเยอะ ลุกนั่งหน้ามืด ปวดตึงคอบ่าไหล่ กลืนยาก เครียดบ่อย อ่ะ โอเค ทุกอย่างเนี่ยผมจะไม่พยายามจะไปตีตาไปตอกบนหน้าผากคุณว่าคุณเป็นโรคนั้นโรคนี้นะครับ ผมพยายามจะให้คุณเข้าใจโรคร่างกายแบบเป็นระบบ ปลายประสาทอักเสบเนี่ยทุกครั้งที่มีการอักเสบนะครับ การอักเสบเริ่มมาจากความร้อน ความร้อนไม่ว่าจะมาจากของที่มันเป็นผิดธรรมชาติ ผิดสำแดง ความร้อนจากการอั้นเกร็ง หรือความร้อนจากการติดเชื้อ หรือแม้แต่ความร้อนจากการใช้มากๆ มาร์กตรงนี้หน่อย ความร้อนจากการใช้มากๆ ปลายประสาทของเราเนี่ยมันอยู่ตามเนี่ยปลายของร่างกายอะจุดปลายของร่างกาย เท้า มือ หัว ระบบประสาทของเราเนี่ยมันสื่อสารกันด้วยไฟฟ้า ทีนี้ไอการที่มันมีการใช้งานมากๆเนี่ยมันทำให้เกิดการลัดวงจรและเกิดการอาร์คขึ้น เกิดความร้อน และก็นำไปสู่การอักเสบ เอาง่ายๆเลยคือจุดเริ่มต้นของปลายประสาทอักเสบ สาเหตุแรกคือใช้มันเยอะ โดยเฉพาะคนที่ใช้สมองเยอะ คนทุกวันนี้จะมีปัญหาเรื่องการชา การเสื่อม หรือปลายประสาทอักเสบกันเยอะ เพราะว่าเก่งคิดแต่ไม่เก่งทำไม่ขยับร่างกาย เลือดมันไปใช้เลี้ยงสมองเยอะครับ พอมันใช้มากๆเข้ามันเริ่มร้อนฉะนั้นมันจะมีอาการเจ็บจี๊ดๆยิบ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 ใช่ปะมีอาการตึงๆนะเริ่มมีอาการตึงๆมึนหัว อาการแรกๆนะครับพอมันเริ่มช็อตมากขึ้นมันเริ่มลามไปปลายตรงจุดอื่นๆพอคุณเวลาคุณมีอาการอั้นเกร็งใช่ไหมเลือดไปเลี้ยงสมองอย่างเดียวมันจะอั้นเกร็งคอบ่าไหล่แล้วถ้าเกิดคุณไม่เคยคลายเลยเนี่ยยิ่งคนที่แบบนั่งทำงานงอแขนเยอะๆนะครับสังเกตดูเวลางอแขนเนี่ยอย่างคนที่นั่งเล่นมือถือนะคุณลองงอแบบอันนี้สักแป๊บหนึ่งนะสักพักเนี่ยปลายนิ้วก้อยหรือปลายนิ้วนางของคุณจะเริ่มชาแล้วมันเริ่มอั้นเลือดไปไหลเวียนไม่ค่อยดีพอเวลามีการอั้นนะครับเวลาอั้นมันเหมือนแบบโดนบีบท่อ สายยางที่โดนบีบท่อตรงต้นน้ำเนี่ยมันน้ำมันมาไม่ได้มันก็จะมีอาการคลั่งร้อนปวดอักเสบส่วนตรงปลายจะเริ่มมีอาการเย็นชาเสื่อมฉะนั้นคนที่ปลายประสาทอักเสบมันจะมี2อาการเลยคือปลายประสาททั้งอักเสบด้วยและทั้งเสื่อมด้วยถ้าเกิดเสื่อมมันจะเริ่มชาเริ่มชาไม่มีความรู้สึกถ้าอักเสบจะเริ่มปวดเจ็บจี๊ดใช่ไหมมี2อาการเลยนะครับทั้งเสื่อมทั้งอักเสบแสดงว่ามีการอั้นเกร็งพอมีใช้เยอะและมีอั้นเกร็งและไม่พอเท่านั้นครับสิ่งที่มันทำให้เกิดการร้อนและอักเสบได้เนี่ยมันมาจากคุณภาพของเลือดสิ่งที่ทำให้อักเสบได้มากที่สุดในทุกวันนี้คือ น้ำตาล สารเคมีของปรุงแต่งรสชาติแบบผิดธรรมชาติอ่ะแล้วก็การที่เราบริโภคพวกกลุ่มไขมันทรานหรือไขมันเลวเยอะจนเกินไปการที่เราบริโภคไม่เป็นเวลาเพราะแค่เรากินผิดเวลาหรือกินในเวลาที่มันไม่ควรจะย่อยเนี่ยตับทำงานหนักตับจะร้อนมากตับเป็นอวัยวะที่ทำงานเยอะที่สุดในร่างกายแล้วก็สำคัญมากๆเลยใหญ่ที่สุดในร่างกายถ้าเขาทำงานเยอะมากๆเขาจะร้อนแล้วมันจะทำให้ร่างกายมวลรวมของเราร้อนมากๆตับเป็นคนเจเนเรตพลังงานให้กับทั่วร่างกายพอตับร้อนมันก็จะมีแต่เลือดร้อนๆพอเลือดร้อนแล้วเลือดหนืด เลือดมันแบบข้นมีแต่ของเสียที่มันทำลายหลอดเลือดมันก็ยิ่งตอกย้ำทำให้เกิดการอักเสบในระบบประสาทใช้เยอะก็แล้วอั้นเกร็งก็แล้วเลือดก็ไม่ค่อยดีอีกมันก็จะเริ่มกระจายไปที่อาการอื่นพอคุณเริ่มมีอาการเกร็งอาการชาอาการเสื่อมนะครับ คุณจะเริ่มรู้สึกหงุดหงิดและคุณใช้สมองเยอะไงพอใช้สมองเยอะแล้วเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอเนี่ย คุณจะเริ่มหงุดหงิดเครียดง่ายฟุ้งซ่านวิตกกังวลเพราะสมองของเราเนี่ยพอมันเริ่มคิดเครียดกังวลนะครับสมองของเราเนี่ย คือส่วนคิดอันดับหนึ่งใช่ไหม มันจะมีสมองที่สองของร่างกายด้วยคือลำไส้ ลำไส้คือสมองที่สองของร่างกายสมองคิดยังไงลำไส้เป็นแบบนั้น พอสมองตึงเครียดมากลำไส้ตึงเครียดด้วยทำให้การบีบรัดของลำไส้ไม่ค่อยดี พอบีบรัดลำไส้ไม่ค่อยดีการเคลียร์อุจจาระก็ไม่ค่อยดีบางคนท้องผูกบางคนท้องเสียบางคนสลับท้องผูกกับท้องเสียมันทำให้การทำงานขับของเสียไม่ค่อยดีสมดุลของจุลินทรีย์ก็จะเสียไปด้วยทำให้กินอะไรไปนิดหน่อยเริ่มเกิดลมเกิดแก๊สพอเกิดลมเกิดแก๊สแล้วคนกลุ่มนี้ nature คือไม่ค่อยขยับตัวไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ค่อยโดนแดดนอนก็ดึกตื่นก็สายหรืออาจจะนอนดึกตื่นเช้าร่างกายอ่อนเพลียแต่กินก็ไม่ค่อยดีใช้ชีวิตผิดเวลาไม่เป็นเวลาน้ำอุ่นก็ไม่กินพอเป็นแบบนี้มาปุ๊บธาตุไฟแม่งหย่อนธาตุไฟธรรมชาติจะทำหน้าที่กดลมลมธรรมชาติของมันเนี่ยเข้าปากออกตูดแต่พอมันไม่มีไฟมากดลมและลำไส้มันแปรปรวนคุณกินอะไรไปนิดนึงย่อยไม่ค่อยดีเกิดลมเกิดแก๊สลมแม่งพัดขึ้น พอลมแม่งพัดขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับคุณจะเริ่มเรอบ่อย สัญญาณแรกเรอบ่อยแต่พอมี การเกร็งตึง นั่งทำงานไม่ผ่อนคลายคอยื่นหลังค่อมตัวงอ ตรงเนี้ยหดรัดเกร็งพอหดรัดเกร็งเสร็จปุ๊บลมขึ้นมาออกไม่ได้จุกแน่นลิ้นปี่ ธรรมชาติของลมกูไปทุกทิศทุกทางขึ้นข้างบนไม่ได้ใช่ไหมกูไปที่อื่นมันจะเบียดปอดหายใจไม่อิ่มจุกแน่นท้องเวลาลมมันค้านขึ้นมาอย่างเงี้ย ลมมันตีขึ้นมาตลอดคุณกินอะไรไปนิดนึงแม่งลงไม่ได้คุณก็จะรู้สึกว่าแม่งเกร็งเป็นก้อนแล้วก็จะอ้วก ถูกป่ะขยับตัวลำบากมากเลยแล้วพอวันดีคืนดีมันมาเจออาหารที่ยังย่อยไม่สมบูรณ์แม่งพัดอาหารขึ้นมาด้วยแม่งพัดกรดขึ้นมาอีกแสบคอแสบอกที่เราเรียกว่ากรดไหลย้อนหลายคนก็จะมีอาการแบบนี้ แล้วพอเป็นแบบนี้ครับลำไส้ไม่ค่อยสมบูรณ์พอย่อยไม่ดีสารอาหารก็ไม่พออ่ะ มันจะเอาอะไรมาสร้างเลือดอ่ะแล้วยิ่งถ้าเกิดคุณไม่เคยสนใจเรื่องสารอาหารเลยนะถ้าคุณใส่ใจเรื่องสารอาหารคุณจะไม่เป็นขนาดนี้ แต่คนเป็นแบบนี้คือไม่เคยใส่ใจเรื่องสารอาหารเลย พอไม่เคยใส่ใจเรื่องสารอาหารแล้วย่อยไม่ค่อยดีสารอาหารไม่พอเลือดมันก็จะน้อยลงทุกวันทุกวันเกิดภาวะเลือดจางเลือดจางเสร็จปุ๊บนอกจากมันจะมีการอั้นเกร็งเลือดไปเลี้ยงไม่ดีแล้วแม่งยังมีเลือดไม่เลี้ยงอีกเพราะว่าเลือดแม่งน้อย พอเลือดไปเลี้ยงไม่ดีเลือดแม่งน้อยมันจะยิ่งทำให้การเสื่อมทวีความมากขึ้นการอักเสบก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเพราะร่างกายตึงเครียดเพราะว่ามันขาดสารอาหารร่างกายรู้สึกไม่ปลอดภัยคุณจะเริ่มรู้สึกวิตกกังวลและเป็นแพนิคมากขึ้นเริ่มหลับยากขึ้นไม่เพียงเท่านั้นพอเวลาเลือดมันน้อยไหลเวียนเลือดไม่ค่อยดีอวัยวะในร่างกายจะเริ่มไม่ค่อยฟื้นฟูคุณจะเริ่มมีอาการความดันตกสลับกับความดันขึ้นสูงปี๊ดบางทีก็เหงื่อออกใจสั่นบางทีก็หนาวตัวเย็นวูบวาบวูบวาบมันเหมือนกับน้ำที่มันขาดท่อเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายแล้วพอเวลากินอะไรไปนิดนึงเลือดแม่งแย่งกันคุณใช้สมองเยอะใช่ไหม สมองใช้เลือดเป็นอันดับหนึ่งระบบย่อยใช้เลือดเป็นอันดับสองทีนี้เวลาคุณกินอาหารเข้าไปเนี่ยมันต้องให้ความสำคัญกับระบบย่อยก่อนมันจะดึงเลือดมันก็ไม่มีเลือดไปพอเลี้ยงสมองพอหลังกินอาหารสังเกตดู มึนง่วงอ่อนเพลียอยากจะนอน ไม่ค่อยมีแรงแล้วพอมันผิดเพี้ยนร่างกายแม่งถูกกระตุ้นแบบผิดเวลานะครับฮอร์โมนที่มันกระตุ้นร่างกายเนี่ยมันควรจะต้องหลั่งตอนเช้าทำให้เราถลึงตาตื่นเนี่ยแม่งออกมาผิดเวลาอีก ตอนเช้าไม่ค่อยจะมีแรงตื่นตื่นไม่ค่อยไหวง่วงเพลียเหมือนไม่ได้นอนแต่พอตกค่ำตาสว่างนอนไม่หลับแล้วทำไงครับพอตาสว่างนอนไม่หลับ เปิดมือถือ ใช้สายตาใช้สมองกระตุ้นมันอีกแล้ว แล้วก็นอนดึก พอนอนดึกเสร็จปุ๊บตื่นมาโอ้อ่อนเพลียพออ่อนเพลียทำยังไงต่อดีอะแดกกาแฟคาเฟอีนตกค้างยิ่งไปซ้ำเติมทำให้นอนไม่หลับวนไปเป็นงูกินหางร่างกายไม่ฟื้นฟูยิ่งเสื่อมหนักไปใหญ่ แล้วเดี๋ยวจะมีอาการแทรกซ้อนตามมาในระบบเลือดจากที่ผมว่ามาเนี่ยถ้าคนทุกคนตั้งใจฟังนะครับ และคุณพยายามตัดคำจำกัดความว่าฉันเป็นปลายประสาทอักเสบเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ คุณจะเห็นว่าทั้งหมดมันเป็นระบบและระบบจุดเริ่มต้นเลยคือมันคือระบบย่อยพอเวลาที่ระบบย่อยมันอ่อนแอลำไส้ทำงานไม่ดีของเสียตกค้างขาดสารอาหารขาดเลือดเลือดไปเลี้ยงไม่ดีร่างกายเกร็งตึงสมองวิตกกังวลแล้วอะไรล่ะที่มันทำให้ระบบย่อยมันอ่อนแอ พฤติกรรมคุณฉะนั้นถ้าเกิดเรามาโฟกัสแค่ตรงนี้นะครับคุณไปปรับพฤติกรรมและจุดประสงค์เพื่อฟื้นฟูระบบย่อยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาที่เขาระบุกันนะครับว่าปลายประสาทอักเสบปลายประสาทเสื่อมมีปัญหาเรื่องเลือดข้นหนืดความดันไขมันเบาหวานมีปัญหาเรื่องลำไส้แปรปรวนกรดไหลย้อนแพนิคซึมเศร้าหาอะไรต่างๆ ไปปรับแค่ระบบย่อยซึ่งเริ่มจากพฤติกรรมทุกอย่างหายหมดมันง่ายขนาดนั้นนะแต่พอเราไปพยายามแยกกูเป็นปลายประสาทว่ะกูเป็นแพนิคด้วยว่ะลำไส้กูก็แปรปรวนว่ะกูท้องผูกอีกขี้ไม่ค่อยออกอีกเลือดกูก็จางอีกและชอบเรียกว่าโรคนะโรคเลือดจางอีกกูเป็นโรคปอดอีกหายใจไม่อิ่มกูเป็นโรคกระเพาะอีกติด H. pylori โอ้โหสิ่งแรกที่คุณจะได้มาเพิ่มครับคือโรคประสาทตื่นกลัวชิบหายเลย กังวลไปหมดเลย โอ้เยอะแยะมากมายทำยังไงดี นอนไม่หลับเอาแต่หาของกินเอาแต่หาคนช่วยเริ่มขาดการใช้สติและ เริ่มขาดการใช้ตรรกะความเป็นเหตุเป็นผลและใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอย่างเดียวและก็จะเริ่มใช้ความเชื่อนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของลัทธิหาอะไรต่างๆในทุกวันนี้ที่คนที่เราถามกันว่าทำไมยังมีคนเชื่อวะลัทธิแปลกๆเนี่ย พอคนเราพอถึงจุดหนึ่งพอเวลาที่เราอ่อนล้ามากๆอ่ะเราจะไม่ใช้สมองส่วนตรรกะหรือความคิดเพราะมันใช้มาเยอะแล้วเราใช้เยอะในเรื่องบ้าๆบอๆอย่างเช่นเรื่องใต้เตียงเรื่องดาราเรื่องหาเหวปัญญาอ่อนอ่ะพอสุดท้ายแล้วมันอ่อนล้าเราใช้อารมณ์ใช้ความเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่ง่ายดายมากที่จะทำให้ คนที่หวังผลประโยชน์จากพวกคุณ จูงจมูกเพราะทุกโฆษณาคนขายอาหารเสริมหรือแม้แต่หมอเขาจะใช้การตลาดที่เขาเรียกว่าการตลาดที่กระตุ้นคอร์ติซอลการตลาดที่กระตุ้นคอร์ติซอลคือคอร์ติซอลคือฮอร์โมนที่คอยทำให้เรามีชีวิตรอดการตลาดกระตุ้นคอร์ติซอลคือการตลาดที่ทำให้คุณกลัวทำไมกูต้องกินอันนั้นล่ะทำไมกูต้องกิน astaxanthin เพราะเดี๋ยวคุณเป็นโรคตับนะ 100% ของคนเป็นโรคตับเกิดจากการขาด astaxanthin คุณจะมีอาการเหล่านี้มันก็อ้างอาการมาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โหกูชิบหายแล้วโอ้โหกด F แทบไม่ทันโดยไม่สนใจเลยว่ามึงทำหาอะไรไว้มันถึงเป็นแบบนี้ร่างกายมึงต้องการอะไรจากสิ่งนี้มึงกินไปแล้วมันทำอะไรกับร่างกายมึงมึงแค่เชื่อเขาเขาแค่มากระตุ้นคอร์ติซอลมึงก็เชื่อเขาแล้วแต่มึงไม่เคยมาดูกำพืชไม่เคยมาดูสันดานตัวเองว่ามึงทำอะไรลงไปหาแต่ของแดกแต่ไม่เคยหยุดทำลายร่างกายเว้ยรู้สึกตัวอีกทีโอ้โห แม่งมีคอลเลกชันกระปุกเปล่าๆของอาหารเสริมเต็มบ้านหมดเลยแต่สมองแม่งว่างโล่งเลยแต่ในใจไม่เคยหายกลัวเลย ใช่ปะอยากจะตกเป็นเหยื่อกันไหมถ้าอยากตกเป็นเหยื่อได้เลยทุกวันนี้เขาพร้อมที่จะ treat คุณเป็นเหยื่อกันทั้งนั้นแหละแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกลับมาตั้งสติสักนิดนึงสติคือการรู้ตัวครับ สิ่งที่ผมพยายามจะพูดมาเนี่ยคือเพื่อเรียกการรู้ของคุณให้คุณกลับมาระลึกก่อนว่าโอ้กูทำไว้ทั้งนั้นเลยนี่วะอยากจะหายปลายประสาทแต่เสือกไม่หยุดใช้ประสาทตัวเองเลยเอะอะแม่งธุรกิจพันล้านชิบหายเลยเนาะเอะอะเบิร์นไปปุ๊บกูต้องหยิบมือถือเล่น ไถหาอะไรอะบางทีอะไม่มีสาระอะไรเลยไถดูชีวิตชาวบ้านไถดู TikTok ไหลไปเรื่อยๆเพื่ออะไรถามตัวเองดูบางทีก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเว้ยก็แค่เคยชินตื่นเช้ามาเนี่ยสัญชาตญาณมนุษย์ตื่นเช้ามามันต้องรวบรวมพลังปราณต้องรวบรวมฮอร์โมนเพื่อทำให้ตามันถลึงมันต้องรับพลังงานตื่นเช้ามาไปโดนแดดกันบ้างไหมกระตุ้นปอดเพื่อกระตุ้นไฟหายใจกันบ้างเปล่า ไปยืดเหยียดร่างกายเพื่อให้เลือดมันไหลเวียนเปล่าไม่หรอกตื่นเช้ามาสิ่งแรกเลยคือมือแม่งคว้ามือถือแล้วก็นอนไถ พอนอนไถเอ้ย7:30แล้วต้องไปทำงานแล้วถลึงตัวแม่งไม่เคยยืดเหยียดก่อนเลยนะมาถึงปุ๊บขยับตัวเลยเหมือนหนังยางที่แม่งหดอยู่กลางคืนนะเราหดเกร็งตึงมาถึงปุ๊บกระชากปุ๊บแม่งเริ่มมีการปวดอักเสบแล้วไปเข้าห้องน้ำไปนั่งขี้นั่งขี้เสร็จปุ๊บกูต้องดูมือถือบางคนน่ะหนักมากเลยนะ หาเคสกันน้ำอาบน้ำกูยังต้องหามาเปิด YouTube ดูอ่ะ มันจะหยุดหาเข้าสมองไม่ได้เลยเนาะสังคมอุดมปัญญาชิบหายเลยขับรถอะไรหาอะไรคือสมองว่างไม่ได้กูต้องเปิดฟังพอดแคสต์เวลาไปวิ่งไปออกกำลังกายกูต้องหาอะไรฟังเพื่อบำรุงสมองบางทีอ่ะการรู้จักใช้ รู้จักหยุด มันคือการบำรุงที่ดี ที่สุดหยุดให้เป็นแล้วคุณจะรู้จักใช้มันให้เป็นอย่างเต็มประสิทธิภาพคุณลองแบ่งเวลาที่นั่งโง่ๆบ้างก็ได้มองนกมองฟ้าบ้างก็ได้ฝึกหายใจโดยที่ไม่ต้องเอาอะไรเข้าสมองก็ได้อย่างช่วงวิ่งหรือช่วงออกกำลังกายของผมนะหลายครั้งที่ผมได้ความยูเรกาเหมือนกับอะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจแล้วเราคิดไม่ตกพอผมไปวิ่งเวลาไปวิ่งเนี่ยมันเหมือนกับการที่เรากระจายเลือดไปให้ส่วนทั่วล่างอะนะ แทนที่จะให้มันอยู่ข้างแต่ในสมองนะครับที่เราคิดมาตึงทั้งวันเนี่ยมันเหมือนกับคนที่เขาบอกว่าคนที่อยู่ในเกมอ่ะมันจะมองภาพไม่ออกอันนี้เหมือนกันครับถ้าเกิดเรามัวแต่แบบอันเนี้ยคิดไม่ออกคิดไม่ตกเราพยายามจะคิดแก้ปัญหามันแก้ปัญหาไม่เคยได้แต่บางทีเราหยุดแล้วเราถอยห่างออกมา บางทีพอเราเห็นภาพรวมอ่ะ เรามีไอเดียที่จะไป1 2 3 4 5ในการแก้ปัญหาเช่นกันครับ อย่างอันเนี้ย ถ้าเกิดเรารู้เราใช้สมองเยอะจนเกินไปอ่ะคุณไปใช้ร่างกายบ้างสิ ไปขยับเขยื้อนร่างกายบ้าง ร่างกายมันไม่ได้มีแต่สมองเดียวเอาเลือดไปเลี้ยงแขนไปเลี้ยงขาไปเลี้ยงพุงไปเลี้ยงลำไส้ไปเลี้ยงกระเพาะไปขยับเขยื้อนไปใช้ส่วนอื่นบ้างนอกจากที่มันจะได้ฟื้นฟูส่วนอื่นแล้วนะครับ ไอ้ส่วนที่มันติดค้างในใจคุณอ่ะ พอเวลามันกระจายออกมาปุ๊บคุณสมองว่างโล่ง คุณจะเห็นภาพที่กว้างขึ้นการแก้ปัญหามันจึงเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่มาแก้เรื่องโรคปลายประสาทอักเสบแล้วนะ มันไม่ใช่แค่แก้เรื่องกรดไหลย้อนแล้วนะ มันคือทุกอย่างในชีวิตเลยถ้าเกิดเรารู้จักใช้ให้มันสมดุลและเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจเขามากกว่านี้ ไม่ใช่ใช้แต่ความเชื่อและไม่ใช่ใช้ร่างกายนี้แค่แต่บนความอยากอย่างเดียวอะร่างกายมนุษย์เรามันเหมือนรถอะมันมีแมนนวลมันมีสิ่งที่ใช้ได้มันมีสิ่งที่ทำได้ทำไม่ได้บางอย่างอะโอเคมันอาจจะก้าวข้ามขีดจำกัดได้แต่อย่างรถอย่างเงี้ย เราอยากจะก้าวข้ามขีดจำกัดให้มันแบบเป็นรถลอยน้ำได้อะมันต้องมีการแต่งเติมมีการเสริมปรับปรุงใช่ไหมอันนี้เหมือนกันมนุษย์เรามันก็ต้องมีการฝึกหัดอะไรต่างๆแต่บางอย่างเนี่ย ร่างกายมนุษย์เราอ่ะมันก็มีความเป็นธรรมชาติของเขา เราต้องใช้ตามที่เขาควรจะเป็นให้ได้ก่อนตื่นกี่โมงนอนกี่โมง ร่างกายต้องการอะไรโปรตีนเท่าไหร่วิตามินแร่ธาตุเท่าไหร่ สารอาหารแต่ละอย่างที่เอาเข้าปากเอาเข้าไปทำไมไม่ใช่แค่มาให้มันหายหิวไม่ใช่กินเพราะอยากกินเข้าใจร่างกายก่อนร่างกายเอาสิ่งเหล่านั้นไปทำอะไรร่างกายต้องการอะไรได้รับเพียงพอไหม ร่างกายมีสมดุลต้องมีผ่อนหนักผ่อนเบาเหมือนกับคนทำงานอ่ะถ้ากูทำงาน24ชั่วโมงไม่วัดไม่เว้นวันเลยอ่ะทั้งปีอ่ะตายไปล่ะเหนื่อยชิบหายเลยร่างกายเหมือนกัน ถ้าคุณทำแบบไม่แบ่งเวลาพักเลยอ่ะร่างกายก็ตึงเครียดมันก็ มีการสะสมระบบประสาทก็ถูกกระตุ้นคุณก็มีอาการเสื่อมและอักเสบอีกฉะนั้นก็ต้องแบ่งเวลาแบ่งเวลาก็แบ่งสองรูปแบบแบ่งเป็นลูปใหญ่หรือแบ่งเป็นลูปย่อยแบ่งเป็นลูปใหญ่อย่างเช่นคุณทำงานต่อเนื่องสัก 4-5 ชั่วโมงแล้วก็เบรกสักประมาณ 2-3-4 ชั่วโมงแล้วแต่ขึ้นอยู่กับจริตคุณแต่ถ้าเกิดตอนนี้ร่างกายคุณอ่อนแอมากๆนะครับคุณทำงานสัก1ชั่วโมงแบ่งสัก5นาทีได้ไหม ยืดเหยียดยืดคลายฝึกหายใจดื่มน้ำอุ่นขยับตัว ทำให้เลือดมันไหลเวียนทำได้ไหมเนี่ยค่อยๆแบ่งไปมันจะได้ผ่อนหนักเป็นเบา เรารู้แล้วว่าแสงแดดสำคัญ ไม่ต้องกลัวดำกลัวตายก่อน ไปโดนแดดแดดเช้าแดดเย็นไปเดินดื่มน้ำอุ่น น้ำจริงๆแล้วน้ำที่ดีกับร่างกายเนี่ยคือน้ำอุณหภูมิใกล้เคียงกับร่างกาย ร่างกายของเราประมาณ 35 ถึง 37 ประมาณนี้ ฉะนั้นน้ำประมาณอย่างเงี้ยกำลังดี ถ้าเกิดแบบร่างกายเราเย็นชื้นมากเกินไปเนี่ยอย่างคนที่แบบมีลมในท้องเยอะมีอาการหนาวๆร้อนๆเลือดไหลเวียนไม่ค่อยดีอ่ะดื่มน้ำอุ่นสักหน่อยเน้นเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำปกติ นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในที่เย็น ที่เย็นน้ำปกติมันก็คือน้ำเย็นเนาะก็เน้นน้ำอุ่นสักหน่อยหนึ่งอาหารที่ไม่ควรกินเนี่ยผมจะมีอธิบายในละเอียดนะครับอยู่ใน playlist แรกคลิปแรกลองไปดูกันว่าอะไรที่ไม่ควรกินบ้างและอะไรที่ควรทำเสริมบ้าง นะครับช่วงเย็นเนี่ยช่วงฟ้ามืดนะครับ มันคือช่วงเวลาของการ release ปล่อยออกตับจะพยายามขับพิษและร่างกายจะพยายามเคลียร์ของเสียและ ฉะนั้นในช่วงเย็นเนี่ยพยายามอย่าทำอะไรที่มันกระตุ้นสมองเยอะถ้าอยากจะแบบเสพความบันเทิงจริงๆก็ขอเป็นความบันเทิงที่มันผ่อนคลายแล้วกันแต่เน้นถ้าเกิดคุณใช้สมองมาเยอะคุณไม่ต้องมาผ่อนคลายโดยการที่จะเสพความบันเทิงเข้าสมองบ้างก็ได้ไปผ่อนคลายโดยการที่ไม่ต้องเสพอะโยคะยืดเหยียดหรือใช้อะไรที่มันกระตุ้นน้อยๆอย่างเช่นการอ่านหนังสือเพราะว่าในการเล่นมือถือหรือการเล่นมือถือเนี่ยสำคัญมันจะมีแสงฟ้าเวลามีแสงฟ้ามากระตุ้นคอร์ติซอลทำให้เกิดความเครียดเดี๋ยวคุณก็หลับไม่ได้ระบบประสาทถูกกระตุ้นอีกแต่หนังสือเนี่ยเวลาเราอ่านหนังสือนะเราค่อยๆอ่านไปทีตัวอักษรใช่ไหมมันไม่เหมือนกับคลิปวิดีโอที่แบบอันนี้ก็ไม่ชอบเลื่อนเลื่อนสมองมันเต้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแบบเนี้ยเดี๋ยวความสุขเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวหงุดหงิดแล้วโอ้โหเดี๋ยวโหนกระแสมาโอ้โหหมั่นไส้มากเอาเดี๋ยวเศร้าอีกเดี๋ยวหัวเราะอีกร่างกายแม่งปรับไม่ทันสมองปรับไม่ทันเพราะเป็นแบบนี้มากๆแม่งช็อตและยิ่งถ้าเกิดมาทำตอนกลางคืนมาทำตอนที่ก่อนจะนอนหลังฟ้ามืดเป็นช่วงเวลาที่ปล่อยออกแต่เสือกรับเข้าแล้วรับแบบนี้หนักๆอีกนานวันนานวันมันพังนะครับแล้วทุกวันนี้เห็นไหมคนที่เป็นปลายประสาทอักเสบเป็นโรคประสาทเป็น panic อะไรต่างๆแม่งเด็กลงทุกวันเพราะอะไรอ่ะเพราะแม่งใช้ชีวิตเหมือนแบบตอนคลอดออกมาแม่งเอามือถือติดมือมาด้วยอ่ะแม่มึงแดกมือถือเป็นอาหารเหรอถึงต้องเอาติดมืออยู่ตลอดเวลาแม่งปล่อยไม่ได้เลยต้องดูตลอดเวลาเพื่ออะไรวะและส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากพ่อแม่นี่แหละก็เลี้ยงแบบนั้นอ่ะบางทีอ่ะเราใช้ความรักแบบผิดๆเพราะเรายังรักตัวเองไม่เป็นเราก็เลยใช้ความรักแบบนั้นน่ะที่ผิดๆเนี่ย ที่ดูแลตัวเองไม่เป็นเนี่ยไปใช้กับลูกไปใช้กับคนที่คุณรัก แล้วมันก็ผิดตามกันมาฉะนั้นทุกอย่าง รักตัวเองให้เป็นก่อน เห็นไหมว่าทุกอย่างที่ผมอธิบายมานะครับ จุดเริ่มต้นอธิบายเรื่องปลายประสาทอักเสบปลายประสาทเสื่อม มีปัญหาเรื่องลมจุกแน่น มีปัญหาเรื่องการปวดตึง มีปัญหาเรื่องย่อยไม่ค่อยดีลมเยอะ มีปัญหาเรื่องเครียดง่าย แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอธิบายมาแม่งคือเรื่องเดียวกันหมด ซึ่งแพทย์ปัจจุบันนี้พยายามจะไปแยกสิ่งเหล่านี้ออกจากกัน คุณก็งงสิ อายุน้อยร้อยโรค แต่ถ้าเกิดคุณกลับมาเข้าใจความเป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะมนุษย์เรามันแยกส่วนแขนขากันได้เหรอ มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันน่ะ แม้แต่โลกมนุษย์กับมนุษย์อ่ะมันยังคือสิ่งอันหนึ่งอันเดียวกันเลย มึงลอยออกจากโลกได้ปะล่ะ มันก็ยังมีแรงดึงดูดให้ยึดติดอยู่กับบนโลกใบนี้ถูกไหม เราก็ยังต้องบริโภคสิ่งที่มันเกิดจากบนโลกนี้ถูกปะทุกวันนี้มนุษย์เรากินอาหารจากอวกาศกันเหรอ เรากินของบนพื้นโลก พอเรากินเสร็จปุ๊บเวลาเราตายไปเราคืนพลังงานเราคืนแร่ธาตุให้กับพื้นโลกเห็นไหมเรากับโลกหรือสิ่งแวดล้อมมันคือสิ่งเดียวกัน มนุษย์เราพยายามจะแยกเอาตัวเองเหนือธรรมชาติ ไม่พอเท่านั้นยังพยายามจะเอาชนะร่างกายตัวเองอีก ซึ่งการชนะธรรมชาติไม่มีใครชนะได้ พอยิ่งคุณพยายามจะชนะธรรมชาติ ฝืนธรรมชาติ คุณก็เลยยิ่งทุกข์ไง ถูกไหมฉะนั้นแค่คุณกลับมาหยุดดูเข้าใจและเรียนรู้กับมัน นอกจากที่อาการในร่างกายคุณจะดีขึ้น จิตใจคุณจะดีขึ้น คุณจะใช้ชีวิตง่ายขึ้น กายคุณจะเบา ใจคุณจะเบา คุณจะรับความไม่แน่นอนของชีวิตได้ง่ายขึ้น หลายคนที่เพิ่งเข้ามาอาจจะไม่รู้นะครับ ผมเคยผ่านความตายมาแล้ว ผมเคยตายมาแล้วช่วงเวลาหนึ่งจากอาการแพนิคและหัวน็อกพื้น ไอคนที่ออกมาพูดให้คุณฟังอยู่เนี่ยคือคนที่เคยป่วยมาก่อน ป่วยมากด้วย และเขากล้ามาปากดีพูดกับคุณ ทุกวันนี้ผมวิ่งได้ ผมยกเวท ผมแข็งแรง ผมกินอาหารวันละมื้อ ผมไม่ตาย ผมออกมาปากดีสอนทุกคนได้ฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำไปอ่ะไม่จำเป็นต้องเชื่อ ผมไม่อยากให้ใครเชื่อ แต่ผมอยากให้พวกคุณพิสูจน์ แค่เชื่อแล้วจบไร้สาระ แต่จงเอาสิ่งที่ผมบอกไปพิสูจน์ให้มันรู้แจ้งตัวเอง ไปปฏิบัติ ไปทำไปแก้ คุณถึงจะหาย ถ้าใครยังไม่ทันนะในการฟื้นฟูร่างกายทำยังไงนะครับ ใน playlist แรกคลิปแรกเลย playlist แรกเนี่ยผมจะจั่วหัวว่าคนที่ปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน panic ซึมเศร้า เครียดสะสม ลำไส้แปรปรวนนะครับหรือแม้แต่อาการผื่นคันเลือดข้นหนืดอะไรต่างๆเนี่ยนะไปดูคลิปนี้คลิปเดียวเลยอ่ะรวมถึงเรื่องปลายประสาทด้วยคลิปนี้คลิปเดียวเลย วิธีการฟื้นฟูร่างกายเหมือนกัน วิธีการปรับเหมือนกัน ทีนี้ก็อยู่ที่ความจริงจังของแต่ละคนนะอันนั้นไปทำแค่ตามเนี้ยแล้วไปทบทวนบ่อยๆ ว่าฉันทำดีทำถูกทำถึงไหมทำให้มันได้ทุกๆวันครับอย่างคนที่อายุน้อยๆนะหรือบางคนอ่ะที่แบบเพิ่งเริ่มมีอาการอ่ะยังไม่ต้องตื่นตูมให้ปรับให้จริงจังสัปดาห์เดียวคุณก็หายแล้วไม่ต้องกินอะไรแบบวิเศษมากมาย อาจจะมีการเสริมเรื่องการกินขมิ้นชันสักนิดนึง หรือว่ากินน้ำขิงหน่อยน้ำขิงก็ไม่ยากก็คืออาหารปะวะกินอาหารที่มันมีพวกขิงกระเทียมพริกไทยกระชายกะเพราเสริมหน่อยลดอาหารแปรรูปหยุดกินนมวัวหยุดกินน้ำตาลออกเดินออกกำลังกายเริ่มโยคะได้แล้ว ลองนอนให้เร็วขึ้นสักนิดดื่มน้ำให้เพียงพอ เนี่ยง่ายดายไม่ต้องเสียตังค์ทำไมทุกวันนี้อยากเสียตังค์กันจังเลยทั้งที่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีอะเอะอะก็อยากจะหายากินหาอาหารเสริมกินพอผมแบบแนะนำไปเต็ม steam นะพอจะมีตัวไหนราคาเบาๆไหมราคาเบาสุดเลยคือสติมั้งอะไปฝึกหายใจไปฝึกยืดคลายเนี่ยถูกสุดราคา0 บาททำยังบางคนอ้างนู่นอ้างนี่ก็แล้วแต่จงรับผิดชอบชีวิตตัวเองครับเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะแนะนำกระทำอะไรใดๆก็ตามการที่คุณจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำสิ่งใดๆก็ตามอ่ะมันเกิดจากตัวคุณเองและคนที่ทรมานที่สุดคือตัวคุณเองคนที่ได้รับผลที่ดีที่สุดก็คือตัวคุณเองคนที่ happy คนที่มีความสุขคนที่มีความทุกข์คือตัวคุณเองจงรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ฉะนั้นกลับมารักตัวเองให้เป็นได้แล้ว เนาะนะอย่างเรื่องปลายประสาทหรือว่าการไหลเวียนเลือดที่ไม่ค่อยดีมันก็ต้องหาอะไรที่มันกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะครับ1กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะ2คือมีสารอาหารที่บำรุงระบบประสาทระบบเลือด3มีของที่มันลดการอักเสบเนี่ย3ปัจจัยหลักอันดับแรกตัว Worldwide Universal ของผมสลายเกลียวทอง เสริมการสร้างเลือดระบบประสาทของเราเนี่ยต้องการอะไรแมกนีเซียมวิตามิน B ตัวนี้มีครบโฟเลตด้วยโฟเลตธาตุเหล็กนะครับตัวนี้มีครบแถมยังทำให้มีเลือดที่ดีพอเวลามีเลือดที่ดีนะระบบประสาทก็ฟื้นฟูพอมีเลือดที่ดีมันก็มีเลือดที่เพียงพอไปเลี้ยงตามส่วนที่มันชามันตึงมันมึนอาการเหล่านี้ก็จะเริ่มดีขึ้นพวกกลุ่มสมุนไพรที่มันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนจะเป็นสมุนไพรที่มันมีฤทธิ์ร้อนนะครับที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้นี้นะพวกขิงกระเทียมพริกไทยกระชายกระเพราตะไคร้ขมิ้นชันโสมแดงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ หรือ โสมแดงก็จะเป็นเอกอุในการที่จะช่วยฟื้นฟูลดการอักเสบแล้วก็บำรุงปลายประสาทด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องการไหลเวียนเลือดด้วยลดความเสื่อมของอวัยวะต่างๆนะครับโดยเฉพาะพวกปอดตับไตอวัยวะที่มันต้องเจอของเสียเนี่ยเขาจะช่วยฟื้นฟูได้ดีนะก็ชงกินนะช่วงเช้าช่วงเย็นขอให้เป็นท้องว่างคำว่าท้องว่างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องก่อนอาหารเสมอไปถ้าคุณกินอาหารแล้วมันย่อยแล้วก็ถือว่าท้องว่างถ้ากินอาหารไปแล้วสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงท้องเริ่มฟังโล่งแล้วถือว่าในช่วงท้องว่างเหมือนกันสามารถผสมกับขิงผงหรือน้ำขิงจะช่วยเสริมฤทธิ์กันได้คราวนี้มาที่สมุนไพรไทยกันบ้างดีกว่าสมุนไพรไทยที่ช่วยบำรุงระบบประสาทแล้วก็ลดการอักเสบได้ดีมากๆเลยเราน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วขมิ้นชันเนี่ยดูแลเรื่องลดการอักเสบในทั่วร่างกายและมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่ค่อยดีมีความฝาดในการสมานแผลด้วยและถ้าเกิดให้เจ๋งมากๆเลยกินควบคู่กับตรีผลาเนี่ยตรีผลาจะช่วยดูแลระบบเลือดลดความข้นหนืดของเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีไหลเวียนดีเลือดไม่ข้นหนืดแล้วก็ช่วยลดการอักเสบด้วยอันนี้ก็กินเสริมได้ ของกินไม่ใช่สาระสำคัญเพราะอย่างเนี้ยขมิ้นชันคุณไม่กินขมิ้นชันคุณก็กินขิงก็ได้ในอาหารใช่ป่ะคุณไม่จำเป็นต้องหาอาหารเสริมมากินอย่างเดียวหรือถ้าเกิดคุณอยาก หา option เสริมบางทีกินน้ำขิงก็เบื่ออ้าวกินชาโสมสักนิดนึงขมิ้นชัน ถ้าคุณแบบกินอาหารทำน้ำพริกกิน คุณก็กินขมิ้นชันในอาหารก็ได้ ถ้าไม่มีอ้าวแบบแคปซูลก็มีสาหร่ายเกลียวทอง ถ้าคุณดูแลสารอาหารได้เพียงพอไม่ค่อยได้กินผักใบเขียวไม่ได้กินอาหารหลากหลายอ้าวก็กินเสริมได้ แต่ถ้าเกิดดูแลอาหารดี คุณก็ไม่จำเป็นต้อง ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องใช้เงินแก้ปัญหาอย่างเดียว คุณต้องใช้ความรู้ความเข้าใจแก้ปัญหาก่อน คุณถึงจะได้เข้าใจว่าร่างกายฉันขาดอะไร และฉันจะเลือกหยิบอะไรมาแก้ในส่วนที่ขาดนั้น มันมีทั้งจากพฤติกรรม ทั้งจากอาหารธรรมชาติ หรือจากอาหารเสริม หรือจากยาหรืออะไรใดๆฉะนั้นคุณต้องเข้าใจร่างกายตัวเองก่อน ถือว่าได้ไหมอธิบายงงไหมมีใครงงตรงไหนไหมถามมาได้นะ